สวัสดีชาวราศีพิจิกเข้าสู่ช่อง Star Hora Amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงโชคลาภของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโชคลาภนี้อาจจะมาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งจากการเสี่ยงโชคและโชคลาภที่ได้จากปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้เราได้มาแบบฟลุกๆนะคะโชคลาภในเดือนนี้ได้มาจากการทำงานโดยตรง ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคแต่อย่างใด เหมือนเราหวังเงินจากสิ่งหนึ่งแต่ไม่ได้กลับไปได้เงินจากอีกสิ่งหนึ่ง ลาภมาจากแดนไกล หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งด้วย เรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชครอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นบ้างมุ่งมั่นทำงานไปก่อน เพราะเงินที่ได้ก็มาจากการที่เราทำงานหลายๆอย่างนั่นเองค่ะ สำหรับเลขสามตัวที่ให้เปิดไพ่ได้นั้นคือเลข หนึ่งแปดเจ็ด เพื่อให้ซื้อเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่จะถึงนี้นะคะ แล้วแต่วิจารณญาณนะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Star Hora Amulet เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ มาอัพให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันบ่อยๆด้วยนะคะ